ก็เหมือนเกม XO ธรรมดาแหละ แต่ว่าเราจะไม่ ธรรมดา
ยังไงครับ
เพราะว่าเรามีอุปกรณ์เสริม
อ่า
และสิ่งนี้
แล้วมันเกี่ยวยังไงกับ
ทำไมคุณมีมาอยู่คนเดียว
ก็ผมไม่มี wireless แล้วผมไม่มี wireless นะ แต่เมื่อกี้พี่ทีมงานเดินมาบอกน้องก้าวก็ใช้ wireless ต่อนะฮะ ผมไม่มี wireless
หรือว่า
จริง
โอเค ไม่คืออันเนี้ย เอาลืมเลยเออกติกา
กติกาพี่
อันนี้เราต้อง flip มันให้ได้ก่อน ทำเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งทีเท่านั้น เดี๋ยวไม่เห็น
อุ้ยคุณ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
take สุดท้าย take สุดท้าย
แล้วคุณ flip แล้วมันต้องเป็นยังไง
flip ปุ๊บมันจะมาอย่างนี้ แล้วเมื่อทำได้ให้เอาไปวาง ซึ่งกติกาก็จะเหมือน XO ปกติ
จะเป็นให้เรียงกันแนวนอนก็ได้ทะแยงก็ได้
ใช่
ขวางก็ได้
ใช่ แนวไหน แนวเตอร์แนว
อุ้ยมุกเตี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 ย
เอ้า
โอเค
คืนเหรอ
เนี่ยคุณไปแซวพี่เขา
โดน
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจะต้องสลับกัน
อ๋อก็คือต้องส่งตัวแทนมาพลิกทีหนึ่งถ้าพลิกได้ก็คือ
เอาไปวาง
แต่ถ้าพลิกไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนอีกคนมาพลิกต่อ
ใช่เลย
ช่วยกันได้ไหม
กับใครก็ได้ที่ผมไม่ได้อยู่กับพี่ไมค์ อ่ะคุณเอาผมไปอยู่ทีมหน่อย
งั้นไหนๆพี่ก้าวพูดมาขนาดนี้แล้ว
งั้นเราสามคนกับพี่
ถูกต้องครับผม
โอเค
เดี๋ยว ไม่ตบมือไม่ตบมือใจเย็นทุกคน มันไม่ยุติธรรม
ไม่ใช่อ่ะฟังก่อนให้พี่ก้าวกับพี่อาร์เนี่ยอยู่ด้วยกันไปเลย
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวผมกับพี่ไมค์อ่ะอยู่ด้วยกันเอง
ครับจะไหวเหรอเอาจริงครับจะไหวเหรอ
รอดไหมเนี่ยฮะ รอดใช่ไหม
รอดดี
ชนะนะ
ชนะ
ชนะชนะนะ ฝากความหวังไว้ที่พี่เลยนะ
ไหนขอดูบทลงโทษหน่อยดิ อุ้ยเอาไปวางตรงนั้นเอาไปเข้าห้องน้ำไปเลยกัน จริงเหรอ
เป็นไงบทลงโทษเป็นไง
เฮ้ยมันเหมือน
จากห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่เอาจากห้องน้ำไอ้บ้าเดี๋ยวก่อน มันเหมือนเป็นน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ของทาง The Body Shop เตรียมไว้อ่ะ ให้กิน คนที่แพ้คู่ที่แพ้ อาบน้ำอาบไปเลย
อาบน้ำโชว์
ยัง
ไม่เห็นภาพป่ะอยากให้พี่ไมค์ทำ
เดี๋ยว ไม่ต้องขนาดนั้นก็เดี๋ยวเป็นน้ำที่ทาง The Body Shop เตรียมไว้ให้ฮะ ตอนนั้นเราไม่ได้ดีอย่างนี้ตีตายเลยนะโอเคได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับสบายมากเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
มา
ไหว
คุณเก่งอ่ะ
พี่ไมค์ก่อนเลย
คุณไม่เห็น3 ทีเมื่อกี้เหรอ
โอ้ย
เราต้องแบบรีบร้อนปะหรือว่าเราแบบค่อยๆ
เฮ้ย ได้มา
เอาเลยไหมเนี่ยเอาเลยไหมหนึ่งสอง
เอาเลย 1 2 3เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยโอ้
จริงตะกี้ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง
อุ้ยอย่าขี้โกง
ต้องยังไงอ่ะแล้วใครนับเวลาเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ ถือว่าตั้ง
ครับ ได้แล้ว พี่เอครับ
เออ
โต๊ะมันไม่ค่อยเรียบไง
ได้อีกแล้ว ครับเร็วครับ
จริง
อะไร อุ้ยเห็นว่าคุณก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ครับไม่ได้
ฝั่งนู้นก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้ไปครับทีละอันเลยครับมันต้องได้สักอันหนึ่งไปลูกไม่ได้ไม่เป็นไรไปอีกไม่เป็นไรเอาครับไปไป
เฮ้ยคุณตั้งใจหน่อยดิคุณตั้งใจหน่อยดิ
มันยากมาก คิดเกมนี้
ไปครับไปครับไปไม่เป็นไรครับครับไป ครับไป ครับไปเดี๋ยวค่อยๆครับ
เดี๋ยวกติกาเขาคือต้องสลับกันนะพี่ไมค์
ฮะ
ต้องสลับกันนะ
ผิดกติกาหักขา
หักขาได้ด้วย
เอาพี่ไม้เอา
ไม่ กติกาคือเราช่วยกันไง เฮ้ยได้ อย่ามาได้พร้อมกันอ่ะไปครับไป
อันเดียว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 
ครับได้ ชนะครับผมครับ โคตรขี้โกงเลย
ให้คนลุกอย่าให้คนลุก
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้พวกเราสองคนทำได้ คุณครับ เหมือนมาเหนือ
เป็นยังไง
กลับเอาไปที่บ้านไปพี่เบส
คาใจคาใจ
อ๋อคาใจคาใจ
มันยากจริงนะ
มันยากจริงนะ
ยากยากพี่ยาก
อ๋อหมุนแล้วใช่ไหมฮะหมุนแล้วใช่ไหมฮะ หมุนเร็วเลยครับผม
สรุปแล้วสีส้มชนะไปนะคะ
อย่าเอานี่ตีสักทีหนึ่งคุณเอามาค่อมทำไม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษกันดีกว่าครับผมมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เขาเก็บอุปกรณ์กับ
โอ้โหมันคือ น้ำ apple cider ครับผม
พี่ก้าวบอกว่าน้ำมันพราย
จะไปหยอกใครพี่ อ่ะเชิญครับ
โอ้ยชนะโอ้ยใหญ่เลย
เชิญครับผม
คือแจกให้กับบ้าน
กินตรงนี้จ้า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
จะได้สดชื่นครับ
เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับไปกิน
ตรงนี้จ้า
ของ
ตอนนี้เรายังไม่หิวฮะเดี๋ยวรอเสร็จงานเราไปกิน
บอกให้กินตรงนี้ ไม่อยากจะกลับบ้านอยู่อีกเอาเร็วๆคุณ อ่ะไปยืนข้างหน้า
ไปยืนข้างหน้า
ไปจ้ะ
อันนี้เขามีบทลงโทษนะพี่ใครกินหมดที่หลังพี่ต้อง
กินซ้ำไปขวดหนึ่ง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไปครับนี่ยืนข้างหน้าตรงนี้เลยคุณเนี่ยผมกับหา มีเสียงด้วย เออเปิดมันก็ต้องมีเสียง ชอบ อ่ะปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวค่อยเขย่าเลยพี่
คน
ก่อนค่อยเขย่า
เก่ง ชอบเก่ง
มาคุณมาลองพร้อมผมมันซ่าเหรอ ไม่ซ่า
พี่มายอยากรู้ป่ะ อยากรู้ว่าซ่าไหม
ไม่ก็อยากรู้นะ
หน้าตากูมี question mark เหรอหรือยังไง มันขึ้นมาเหรอ
อร่อยนะ
เออครั้งแรกมันก็ยากนี่แหละ เอาลองดู โอ้โห แล้วมีรอ ลืมนะ
ใจเย็นจะยกเนี่ย
เออ
อยากลองนะดิ
เฮ้ย เฮ้ย number one
เขาบอกว่าถ้าเราลองกินหรืออะไรให้เรากินเร็วๆแล้วหายใจออกทางปาก
ไหน
ผมยังไม่กล้าหายใจออก
อ๋อ เฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เราเล่นพี่เราไม่เล่นพี่
โอ้ยปวดหัว
อร่อยอร่อยเลยพี่อร่อย
Apple cider เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยโอเค